สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาตัดต่อ text reveal นะครับคำว่า reveal แปลเป็นภาษาไทยก็คือเผยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีและขั้นตอนการทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือมาตรวจสอบคลิปหรือวิดีโอก่อนนะครับ ว่ามีขนาดกี่ frame per sec นะครับ ก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับที่คลิปของเราแล้วก็มาที่ property นะครับ จะเห็นว่ามัน 30 frame per sec นะครับ เราคลิกโอเค ออกไปก่อนนะครับ ทีนี้เราต้องมา Export เป็น 60 frame per sec นะครับ ซึ่งในการทำแบบนี้นะครับ มันต้องการความละเอียดนะครับ โอเค เมื่อตั้งชื่อแล้วนะครับผมก็มาที่ Setting นะครับ แล้วก็มาเลือก 60 frame per sec อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นก็มา Export ตรงนี้นะครับ โอเคครับ คลิปที่ทำเป็น 60 frame per sec ก็ได้นำเข้ามาที่ Media แล้วนะครับ ก็มาตรวจสอบดูว่าใช่ไหมนะครับ คลิกขวาแล้วมาที่ Property ก็จะเห็นเป็น 60 frame per sec นะครับ ทีนี้ก็นำลงมาที่ Timeline นะครับ เสร็จแล้วก็ให้มาเพิ่ม track วิดีโอนะครับ ขึ้นอีก 1 track นะครับ แล้วมา Copy คลิป นี้นะครับ ขึ้นมาคลิปหนึ่งคลิกขวาแล้วมาที่ Copy นะครับ แล้วมาล็อกตรงนี้ไว้ แล้วมาคลิกขวาแล้วก็ Paste นะครับผม โอเค ต้องการ track วิดีโออีก track หนึ่งนะครับ เพื่อใส่ text นะครับ ผมใช้วิธีง่ายๆก็คือ ใช้วิธีลากขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะเพิ่ม track ให้อัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นมาเลือก Title นะครับผม เสร็จแล้วก็มาเลือก Default Title นะครับ ก็ลากลงมาที่ Timeline เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาดับเบิลคลิกที่ Title เนี่ยครับ เพื่อ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็เลือกฟอนต์เลือกขนาดเลือกสีให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ Animation เนี่ย ไม่ต้องการนะครับ เราก็มาคลิกซ้ายที่ Animation แล้วก็มาเลือกดับเบิลคลิกเนี่ยครับ No Animation เรียบร้อยแล้วก็มาคลิกโอเคนะครับผม จากนั้น นำเมาส์มาจับที่ Indicator นะครับ แล้ว ลากหาจุดที่ต้องการเริ่มต้นนะครับผม ดูที่วิดีโอตรงนี้นะครับ ว่าต้องการเริ่มต้นตรงไหนนะครับ โอเค ผมต้องการเริ่มตรงนี้นะครับ ข้อความจะทยอยเปิดจากตรงนี้ไปนะครับ ผมก็ลาก title ให้มาชนตรง Indicator พอดีนะครับ จากนั้นก็ตัด คลิปตัวนี้นะครับ ออกนะครับ ผมก็คลิกตัดบัฟนะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาลากตัวนี้ให้มันพอดี กับคลิป นะครับผม ทีนี้นะครับผมอยากจะใส่ Element อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวคลิกโอเค ตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็ต้องการ track วิดีโออีกสัก4 track นะครับ ผมก็ลากวิดีโอตัวนี้ขึ้นไปเลย 1 2 เมื่อกี้รู้สึกจะตัดไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวค่อยตัดอีกที 3 4 โอเคนะครับ ก็จัดวางคลิปล่างกับ คลิปบนให้ตรงกันนะครับ ที่สำคัญ อย่าให้หลุดล็อกไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ผมก็เอามา ตัวนี้นะครับมา โอเค จริงๆใช้วิธี Copy ก็ได้นะครับ อันนี้แต่มาตรงนี้แล้วผมก็ใช้วิธีลาก ลงมาเลย แล้วก็ต้องการหัวใจอีกสักดวงนะครับ แล้วก็มาตัดส่วนเกินทิ้งนะครับ หรือจะลากเข้ามาก็ได้นะครับผม ใช้วิธีลากเข้ามาก็ได้ เสร็จแล้วก็มาจัดวาง Element กับตัวหนังสือในจุดที่เราต้องการก่อนนะครับ โดยมาคลิกปิดตาตรงนี้นะครับ Toggle Track Output เนี่ย คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ก็จะเห็น Element ของเรานะครับ เราก็จัดวางเลยนะครับว่าต้องการให้มันอยู่จุดไหนประมาณไหนนะครับผม ตอนนี้คลิปที่เราเห็นนะครับก็คือคลิป ข้างล่างนี้นะครับ ตัวนี้เราปิดไว้แล้ว ก็จะสามารถเทียบได้นะครับว่าต้องการวางตรงไหน เมื่อเทียบ ข้อความที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้ Element ก็ประกอบได้เลยนะครับ ว่าจะวางไว้ตรงไหนยังไง ครับเมื่อวาง Element ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ล็อกไว้ก่อน ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคลิกเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ คลิป ด้านบน แล้วก็ลาก Indicator มาวางไว้ ตรงจุดเริ่มนะครับผม เมื่อกี้ เราตัดยังไม่ขาดนะครับ ตัดใหม่อีกที โอเค โป๊ะนะครับ โอเค ตัดขาดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาเลือกเอฟเฟกเพื่อลงมาใส่ส่วนนี้นะครับ อันนี้วิดีโอเราตัดขาดแล้วนะ โอเคนะครับ เนี่ย จากนั้นมาที่เอฟเฟกนะครับผม คลิกซ้ายที่เอฟเฟกก็จะอยู่ที่ Utility ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Image Mask นะครับ ตรงนี้เนี่ย โอเคนะครับ แล้วก็ลากลงมาใส่คลิปที่เราตัดออกนะครับ ลากมาใส่เลย คลุมเลยนะครับ ปึ้ม ก็จะเห็นประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วมาดับเบิลคลิกที่ ตรงนี้นะครับ คลิปที่เราตัดออก ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะ มาที่ Video Effect นะครับ เพื่อที่จะมาเลือก หน้ากากครับ เลือกแมสนั่นแหละครับ ก็ให้เลือกตัวนี้นะครับผม ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป โอเค มันก็เลือกให้ละ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ ก็จะเห็นตัวหนังสือตรงนี้นะครับที่เราวางไว้โอเค เสร็จแล้วเรามา เลื่อนไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ วางเมาส์ไว้ แล้วก็เลื่อนไทม์ไลน์ซึ่งเราจะทำการตัดเฟรมต่อเฟรมนะครับเพื่อให้ข้อความเผยทีละนิด นะครับจากนั้นก็เลื่อน indicator ไปทีละขั้นนะครับ แล้วก็ตัดนะครับปึ้ง แล้วก็ double click ตรงนี้โอเคนะครับเราจะกลับมา จากนั้นนะครับก็เลื่อน ตัวนี้เพื่อหา ตัวหนังสือโอเคอันดับแรกก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาอีกนะครับผม แล้วก็ตัด แล้วก็ double click ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลื่อนตรงนี้ โอเคครับก็คือจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับผม โอเคนะครับ จากนี้ไปผมก็ ทำให้ดูยาวเลยนะครับแต่โปรแกรมผมมันจะช้านิดหนึ่งนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงทำกันไม่ยากนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการตัดต่อ คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม